สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น ทำง่ายๆโดยใช้กระทะไฟฟ้าใบเดียวก็ทำได้นะคะ เราก็เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หมู หมูสามชั้นนะคะ ลงไปเจียวให้หอมๆกับสามเกลอค่ะส่วนผสมทั้งหมดเราลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เป็นส่วนผสมง่ายๆค่ะ หาได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยนะคะเจียวหมูผัดกับสามเกลอหอมดีแล้ว เราก็ใส่ขิงหั่นลงไปผัดด้วยกันได้ค่ะ มันจะเพิ่มความหอมให้กับเครื่องปรุงของเรานะคะ พอผัดขิงเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่กุ้งค่ะ เราก็เริ่มใส่กุ้ง กุ้งที่ทำความสะอาด ตัดครีบตัดหนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงไปผัด ผัดกับสามเกลอให้กุ้งเริ่มสุกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อบไว้นะคะ พอคลุกเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดฝาอบไว้ค่ะ ให้สุกด้านหนึ่งก่อนนะคะ ปิดฝาพักไว้สัก สามสี่ นาทีแล้วก็เปิดคลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีกับกุ้งอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นวางไปบนกุ้งที่เราคนผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาวุ้นเส้นวางด้านบนค่ะ แล้วเราก็ทำน้ำปรุงที่ปรุงส่วนผสมของ อ่า ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำซุปค่ะ ซึ่งน้ำซุปเนี่ยเราก็ทำมาเอาง่ายๆก็คือทำจากซุปก้อนหรือว่าซุปผงปรุงรสก็ได้นะคะ ใส่กับ อ่า ทำเป็นน้ำซุปอะค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นน้ำปรุง ปรุงรสให้เรียบร้อย สามารถชิมได้ค่ะ แล้วก็ราดไปบนวุ้นเส้นเลยนะคะ แล้วก็ราดไปบนวุ้นเส้นให้ ให้ ให้ฉ่ำๆเลยค่ะ เพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยเราใช้วุ้นเส้นแห้งนะคะ ก็จะดูดซับน้ำซุปของเราเข้าเนื้อเส้นเข้าเครื่องกันดีค่ะ ราดให้ท่วมเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาอบไว้สัก ห้า นาทีค่ะ และเราก็เปิดคลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลองชิมเส้นดูค่ะ ว่าเส้นนุ่มดีหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่นุ่มดีเราก็อบต่อนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบขึ้นช่าย โรยลงไประหว่างอบ เพื่อจะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะ พอเส้นสุกดีแล้ว กุ้งสุกดีแล้ว เราโรยใบขึ้นช่าย ปิดท้าย แล้วก็ปิดฝาอบไว้ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะทานเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ตักเสิร์ฟคีบทานกันได้เลยค่ะ
ซีอิ๊วอืดจริงไม่ใช่ซีอิ๊วชาใช้จริง สุกเป็นที่เรียบร้อย ธรรมดาเขาจะเหยาะซีอิ๊วดำนิดนึงถ้าเกิดใครชอบสีแต่เราไม่ชอบ เนี่ยเส้นข้างล่างมันจะอืดแล้วเนี่ย เส้นล่างจะอืด
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทำได้ง่ายๆกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นโดยกระทะไฟฟ้าใบเดียวเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆที่หลากหลายมานำเสนอค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ